จิ๋วของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับลูกไม้หล่นใต้ต้นดังตุ๊บน้องมีก้า-มีญ่าลูกของคุณพ่อป๊อกกับคุณแม่มาร์กี้คุณผู้ชมค่ะนี่ฉายแววซุปตาตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
วันก่อนน้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอมีก้า-มีญ่านี่มีภาพการันตีความเป็นซุปตาดาราออกอีเวนต์กับคุณพ่อคุณแม่มาฝากกันด้วยคืออย่างนี้ค่ะพอจ่อไมค์สัมภาษณ์ทั้งสองคนคือสู้มากคว้าไมค์หมับแล้วก็เปล่งพลังเสียงแบบสูงสุดอะลองไปฟังเสียงของเด็กๆกันดูหน่อยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ไม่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 
จ้า
โอเค สนุกไหมคะวันนี้
จ้า ไม่สนุก ไม่สนุก
จะอมเลยเหรอคะอม
ได้
เอาคุยกับพี่ตอบดีๆก่อนค่ะพูดเพราะๆด้วยค่ะลูก
ได้ค่ะ
อาหันหน้ามาตอบใจมาก
เมื่อกี้นะสวัสดีนะ
ชื่นใจจะได้ตอบพี่ได้อ่ะอ่ะอ่ะให้รางวัลก่อน
คนไหนมีก้าคนไหนมีย่าคะ
ตรงนี้ไม่กล้าคนนี้เนี่ย มียาชอบสีสีช็อกโกแลตไหม
ทั้งสองคนอายุกี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบแล้วลูก
ขอไม่กล้าค่ะอันนี้
มีก้าสี่ขวบมีย่าล่ะคะ
ไม่ สีโพ
สี่ขวบเหมือนกันเลย
สี่ขวบครับ
อยู่อยู่ชั้นไหนแล้วคะเข้าโรงเรียนชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นชั้น ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นสอง
แบ่งพี่เขาแบ่งพี่เขา
ไม่เอาสายหวานช็อกโกแลตให้เรากิน อร่อยอร่อยค่ะ
เอาอีก
บอก
นิดนึง
มันติดนิดนึงป้อนพี่เขาสิป้อนพี่เขา
อะไรนะอ๋อติดนิดนึง เออหนูกินนิดเดียวนิดเดียว งงงงงงง
เป็นไง
โอ้น่ารัก
สรุปจะได้แบ่งไหม
แต่ละคำตอบคือน้องนักข่าวเราเนี่ยถามตอนแรกว่างานวันนี้สนุกไหมคะที่
เออ ตอบว่า
เออ
งานของคุณพ่อเขาเขาก็ตอบพร้อมใจกันเลยไม่สนุก
ค่ะ
เด็กอะเนาะด้วยความเด็กนะก็ตอบตรงๆ
ความเด็กไง
ค่ะ
อะนะแต่ก็จอยอยู่
เออนะคะ
แล้วเรียนชั้นไหนนะคะเรียนชั้นไหนนะ
นะคุณผู้ชม
เรียนอืมชั้นไหนนะชั้นหนึ่ง
เออ
ถามอีกทีอืมหรือหรือชั้นสอง ไม่ค่อยแน่ใจ
ก็บางทีก็เรียนชั้นล่างบางทีก็เรียนชั้นบนไงไม่ชั้นหนึ่งก็ชั้นสองหรือเปล่าเออคุณผู้ชม
อ่าเออ เออน่ารักอ่ะ
นี่พอน้องทอปัดเข้าไปคุยเริ่มคุ้นเริ่มจอยปรากฏว่าคุณผู้ชมเห็นไหมมีแบ่งขนมให้ด้วยนะคะน่ารักมากนะคุณผู้ชมฉายแววซุปตามาแบบเต็มๆงานนี้เราก็เลยได้คุยกับคุณแม่มากี้เห็นแววน้องๆขนาดนี้ตั้งใจจะเป็นเจ๊ดันให้เข้าวงการเลยไหมแม่มากี้ว่าไงไปฟังค่ะ
เขาชอบเล่นกีตาร์ชอบร้องเพลงชอบเต้นคิดว่าเขาน่าจะชอบดนตรีมากกว่าก็ถ้าเขาชอบอะไรเขาบอกเขาอยากเรียนเราก็ส่งเขาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่ารักมาก
อ๋อต้องรอดูแล้วแหละว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เป็นซุปตาสมใจพวกเราที่เชียร์หรือเปล่านะคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเห็นครอบครัวน่ารักอบอุ่นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ